สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์มาไถป่ามันนาโคกนะครับ หมู่มาไถให้เนาะ กะให้หมู่มาไถให้มื้อนี้นะครับ มื้อนี้วันที่ 17 กันยายน 2564 ครับ ตอนนี้เวลา 6 โมงเช้าเนาะ 6 โมงเช้า ไถแต่เช้าเลยครับ เพราะว่าพื้นที่มันไร่เดียวครับนี่ พื้นที่มันไร่เดียวเนาะ กลางเว็นสิได้ไปเฮ็ดงานต่อ ไถแล้ว พื้นที่มันไร่เดียว ไถกบ อันนี้ไถกบครับ ไถกบ รถไถ 34 แรงนะครับ ผาน 5 นะครับ เพราะมันเป็นนาดินทรายมันไถง่ายนะ มันไถง่ายอยู่แล้วนะ มันไถง่ายอยู่แล้ว ก็เลยให้หมู่มาไถให้ ให้หมู่มาไถให้ มันเหี่ยก็หลายพี่น้อง มันเหี่ยก็หลาย อันนี้พ่อใหญ่กานต์ไถบ่ได้ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา พายุโกยเซินมันเข้าครับ พายุโกยเซินมันเข้าเนาะ ตกสองสามมื้อ โอ้ย ตกแล้ว พายุออกไปแล้ว ช่วงนี้พายุออกไปแล้ว แต่มันก็ยังไถบ่ได้ เพราะว่าน้ำมันหลายครับ อีกหม่องหนึ่งครับ อีกฝั่งของพู้นเนี่ยลงบ่ได้เลย พายุออกไปได้ประมาณ 3 มื้อละ พายุออกไปได้ประมาณ 3 มื้อละ แต่ก็ยังไถบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เพราะว่าน้ำไฮ่นามันเป็นหัวไร่ปลายนาเนาะ น้ำไฮ่นามันซึมอยู่หั่นติล่ะครับ มันก็เลยไถบ่ได้นะครับ อันนี้ก็ยังไถบ่แล้วเนาะครับเนาะ ซุปีมันบ่ได้ไถหม่องนี้เนาะ หม่องนี้สิบ่ได้ไถเลยหม่องนี้ จะจ่งไว้เนี่ยนะครับ ที่นี่จ่งไว้เฮ็ดทาง เอาไว้ปลูกมันปลูกหยังนี่แหละ แต่ที่นี่พ่อใหญ่กานต์คิดว่ามันบ่มีประโยชน์ เฮาจ่งไว้ก็บ่มีไผเที่ยว บ่มีหยังเนาะ ก็เลยไถปลูกมันซะเลยดีกว่านะครับ มันจะได้แปนไปนำ เพราะว่าหญ้านี่ มันหญ้ากกเพชร หญ้าหยังเนี่ยมันขึ้นหลายครับ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยว่าไถดีกว่าน่ะนะ ไถดีกว่า หน่อไม้ก็ออกงามงามพี่น้อง โอ้ย เบิ่งติละ หน่อไม้ หน่อไม้ของพ่อลุงเลยนี่ครับ ของผู้ใหญ่บ้านต่ำนะครับ ลาวก็บ่ได้แพงนะครับ ยามเอาไปกินลาวก็ว่าเอาไปกินโลด มันเป็นมาก็เอาไปกินโลด ลาวว่า <laughs> ของผู้ใหญ่บ้านกับพี่น้องนี่แหละครับ ลูกพ่อลุงเนาะ เพิ่นมีน้ำใจ เพิ่นเว้าไว้ เพิ่นมีน้ำใจก็โอเค ขอบคุณหลายๆ ครับ นั่นนะ ของพ่อใหญ่กานต์ตัดถิ่มหมดล่ะ พ่อใหญ่กานต์กำลังปลูกใหม่ครับ เพราะว่ามันออกหม่องที่บ่สมควรออกนะครับ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยตัด ตัดเสร็จเรียบร้อย พ่อใหญ่กานต์ก็เลยปลูกใหม่ครับ พื้นที่หม่องนี่พ่อใหญ่กานต์ปลูกมันวันอาทิตย์เด้อครับ จะขึ้นคูปลูกมัน พอขึ้นคูปลูกมันแล้ว มื้อ มื้อวันอาทิตย์ปลูกมันแล้วเนาะ ไถมื้อนี้ มื้อนี้วันศุกร์นะครับ ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ เว้นไว้ 3 มื้อ เพราะพ่อใหญ่กานต์ผ่อนละมันไว้ ละมันมันสิยาว ก็เลยต้องปลูกวันอาทิตย์ วันอาทิตย์พ่อใหญ่กานต์จะปลูก ขึ้นคูปลูกเลย เสร็จแล้วพ่อใหญ่กานต์จะเอาออกเดือนพฤษภาครับ มันก็จะได้ประมาณ 7 เดือนครับ มัน 7 เดือน เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆครับ มันระยะเวลาสั้นเนาะ มัน 6 เดือน 7 เดือนนี่ใหญ่ส่ำใด หัวใหญ่ส่ำใด เพราะพ่อใหญ่กานต์เอาออกเดือนพฤษภา คือบ่เอาออกเดือนกันยา เดือนนี้แม่นบ่ ปีหน้า แต่พ่อใหญ่กานต์บ่ได้เอาออก เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์จะแปลงใหม่นะครับ พื้นที่ 1 ไร่เนี่ย พ่อใหญ่กานต์จะปลูกสักครับ จะลงสักเนาะ จะลงสัก เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์ปลูกพฤษภา พ่อใหญ่กานต์ว่าจะเฮ็ดบ่อน้ำอยู่หั่นน่ะนะ บ่อ มันสองอย่างครับ บ่อตอกบาดาลก็ขุดหนองสาน้อยอยู่หั่นเนาะ เพื่อที่จะได้ดึงน้ำมาใส่ซอย ดึงน้ำมาใส่กับต้นไม้ได้เนาะ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยว่าจะไถหม่องนี้ เสร็จแล้วพฤษภานี่ พอพฤษภานี่ พ่อใหญ่กานต์เอาออก แล้วก็จะไถกลบใหม่ แล้วก็จะปั่นเลย ปั่นเสร็จแล้วพ่อใหญ่กานต์จะลงสักครับเนี่ย จะลงสักในพื้นที่ 1 ไร่นี่แหละ ปลูกสักทองไว้ อาศัยไว้ให้ลูกให้หลานครับ โอ้ อายุพ่อใหญ่กานต์นี่รุ่นนี้แล้ว พ่อใหญ่กานต์บ่ได้ใช้แล้ว เพราะว่าสักมันประมาณ 20 ปีเนาะ 20 ปี 30 ปีพุ้นละ จักปีบ่ฮู้ละ เอาไว้ให้ลูกให้หลานครับ <laughs> เอาไว้ให้ลูกให้หลาน เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่งครับนี่ หม่องนี้ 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 นี่มันไถบ่ได้ เห็นบ่ครับ น้ำมันจึมซึมอยู่นี่ครับ น้ำไฮ่นาไฮ่ นี่ครับ น้ำไฮ่นาเจ้าของนี่แหละนี่ครับ น้ำไฮ่นาเจ้าของเนี่ยนะครับ มาลงซึมอยู่นี่ เห็นบ่ครับ รถมันลงมันก็จะจมบัดนี้ ต้องให้มันแดดๆซะก่อน ค่อยมาไถใหม่ครับ หม่องนี้ ค่อยมาเฮ็ดใหม่ บ่เป็นหยังดอก แต่ว่าของพ่อใหญ่กานต์นี่ ก็ว่าเอาไถแปลงเป็นนาโลด เพราะว่าน้ำมันดีอยู่ เพราะว่าทางใต้ก็เป็นนาเนาะ พื้นที่มันก็บ่หลายครับนี่ แปลงเป็นไฮ่นาโลด สามเหลี่ยมนี่ก็ดันดินมาถมเฮ็ดเป็นเถียงซะ ลาวว่า พอมีหม่องพักหม่องเซา ลาวว่าจั่งซั้น ก็เบิ่งซะก่อนครับ เพราะถ้ามันไถบ่ได้อีหลี น้ำมันหลายก็จะเซาปลูกมันหม่องนี้ จะเซาปลูกมัน ปลูกข้าวนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ว่าคิดมาแล้วนะครับ 1 ไร่ เฮ็ดนา 1 ไร่นะครับ เฮ็ดนา 1 ไร่ นาบ้านพ่อใหญ่กานต์มันเป็นนาน้ำฟ้าเนาะ นาน้ำฟ้าน้ำฝนน่ะนะครับ กว่าฝนสิตกมากว่าสิมีน้ำนี่ หญ้ามันเกิด หญ้ามันขึ้นหลาย ผลตอบแทนเฮาก็บ่ได้หลายเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเฮาเฮ็ดมัน พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมัน เปรียบเทียบแล้ว พ่อใหญ่กานต์เฮ็ดมันนี่ ไร่หนึ่งพ่อใหญ่กานต์ได้เงิน 20,000 พุ้นเด้ แต่แตกต่างกับข้าวครับ ข้าวนี่อย่างน้อย 4-5 ไร่จะได้เงิน 20,000 20,000 ปลาย เพราะว่ามันบังคับน้ำบ่ได้ครับ ข้าวนี่บังคับน้ำบ่ได้ เพราะว่ามันบ่มีชลประทาน บ่มีคลอง บ่มีหยังเนาะ รอน้ำฟ้าน้ำฝนมาอย่างเดียวนั่นแหละ พ่อใหญ่กานต์ก็เลยบังคับน้ำบ่ได้ ในเมื่อบังคับน้ำบ่ได้ก็บ่ฮู้ รอฝนอยู่หั่นล่ะครับ รอเทวดาโปรยปรายมาหั่นล่ะ ว่ามันจะลงมามื้อใดนั่นน่ะ ถ้ามีตกหลายๆ ก็ไคอยู่นั่นน่ะ ข้าวก็สิงาม ฮอดยามนั้นมาก็มาเร่งปุ๋ยครับ <laughs> ตาลีตาเหลือกกันชาวนา มาหว่านปุ๋ยมาเร่งปุ๋ยให้มันใหญ่มันทันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ไถแล้ว มื้อยกร่องขึ้นคู มื้อปลูก เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์สิบอกให้เด้อ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์จะถ่ายคลิปให้เบิ่งครับ คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ สวัสดีครับผม